นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา มีชายคนหนึ่งชื่อทองดี ชายผู้ขยัน แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความโลภ ทองดีพูดว่า
ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ถ้ามีทองสักหีบก็จะดีนะ ชีวิตคงจะสุขสบายมากกว่านี้
ชาวบ้านพูดกัน เขาว่ากันว่าใต้ต้นโพธิ์มีสมบัติเก่าฝังอยู่ของเจ้าพ่อเมืองโบราณ นั้นสิ เคยได้ยินมาเหมือนกัน ใครไปขุดโดนของเข้าไม่รอดทุกรายหรอก
ของงมงาย คืนนี้แหละข้าจะไปขุดเอง
เขาขุดลึกลงไป จนกระทั่งเสียงดังแกรกแกรก ทองดีตกใจ เจอแล้ว เจอแล้ว หีบสมบัติจริงๆ ด้วย แต่ทันทีที่เขาเปิดหีบ ลมเย็นวาบมา เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ของของข้านี้ ใครได้ไปด้วยใจโลภ จะสูญเสียทุกสิ่ง
ภริยาทองดีพูดว่า ลูกเราไม่สบายหนักทองดี มันต้องเป็นเพราะคืนนั้นแน่ๆ เลย เราทำผิดจริงๆ
ของที่ได้มาด้วยความโลภ แม้มากล้นก็ไม่ยั่งยืน ต้นกรรมย่อมให้ผลเสมอ
ในที่สุดเขาบวชเพื่อไถ่บาป กลายเป็นพระที่สอนธรรมด้วยใจบริสุทธิ์ และคำเตือนของเขากลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้านตลอดมา